ผมจะใช้ Plywood ในการ ทำในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยทำไปแล้วโดยใช้ไม้ มันก็จะมีการพอง เวลามันโดนความชื้น แล้วก็จะใช้เป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ในการ ตัด ชิ้นงาน อื่นเราก็ new ชิ้นงานขึ้นมาก่อน ในที่นี้ให้ กำหนด วัสดุก่อนนะครับ ก็คือ แกน x เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ y สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ความหนาของ พาร์ทวูดเนี่ย สิบ นะครับ อันนี้หน่วยเป็นมิลนะครับ แล้วก็กำหนดจุด origin นะครับ ไว้เป็นกึ่งกลางนะครับ คือตำแหน่ง ของ Datum ก็โอเคไป ต่อมา สร้าง สี่เหลี่ยมนะครับ ใช้คำสั่ง rectangular สร้างสี่เหลี่ยม ทีนี้พอเราสเก็ตสี่เหลี่ยมเสร็จเราให้ขนาดนะครับ x เนี่ยผมให้เป็น เก้าสิบ แล้วก็ y คือความสูงนะครับ ให้เป็น สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตำแหน่งให้อยู่ x ศูนย์ แล้วก็ y ศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้ก็ apply ตกลงไปนะครับ จากนั้นก็มา fillet นะครับ ใน Aspire เนี่ยเขาจะมีคำสั่ง fillet ครับ เราเข้าไปที่คำสั่ง fillet เราเลือก ค่าที่จะใส่ ที่จะลบมุมนะครับ นี้ในที่นี้ผมใช้เป็น สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ ลาก cursor มาที่มุม นะครับ เลือกเลือกตรงมุมนะครับ พอลากมาที่มุมเนี่ย ตัว cursor เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมาย ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกเมื่อไหร่เราก็คลิกตรงนั้นได้เลย ก็ fillet ไปสี่มุม ก็กดโค้ดไป ใน สอง ดี Drafting เนี่ย ประมาณนี้ก็ก็เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตเซฟทีนึงก่อน ทีนี้ก็มาที่ Toolpath นะครับ คลิกตรงแถบ ด้านข้างซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ปักหมุดไว้นิดนึง เขาจะได้อยู่ ในโปรแกรมนะครับ ไม่ต้องมาคอยปิดเปิด คำสั่งใน ในการในการเดินของดอกกัดเนี่ย ผมจะใช้ โปรไฟล์นะครับ อันอันแรก แล้วเราก็เลือก เลือกเส้นครับ เสร็จแล้วก็กำหนด tool นะครับ กำหนดความลึกก่อนอันดับแรก ก็คือในที่นี้ก็คือจะตัดไปเลยก็คือเป็น สิบครับเท่ากับความหนาของ Material ต่อมาเราเราเลือก ขอให้เลือกเราในที่นี้ผมจะใช้ดอกที่เป็น n มิลนะครับ n มิลหกมิล ก็ตั้งค่านะครับ กินลึกนะครับ deep เนี่ยกินลึกไปทีละสองแล้วก็ step over เนี่ยครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนข้างหลังนะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วรอบของ spindle เนี่ย สามพัน รอบ แล้วก็ feed rate หนึ่งพัน แล้วก็ punch rate ก็ สองร้อย ครับ tool number หนึ่งตามนี้ก็ตก กดโอเคตกลงไป ต่อมา ก็มาที่ตรง add tab นะครับ ผมก็จะติดตั้งแท็บไว้ ตรง ด้านบนนะครับ บน ซ้ายมือครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายมือเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ตาม ตามแมทที่เรา มีนะครับ เสร็จแล้วก็กด calculate สุดท้ายเลยต้อง calculate นะครับ ถ้าไม่ calculate เครื่องจะไม่คำนวณให้นะครับ เสร็จแล้วลอง play ดูนะครับ ก็ ตอน play ก็กดกด กด play เลยได้เลยนะครับ อ่า ก็จะได้ ชิ้นงานประมาณนี้นะครับ ส่วนแท็บที่เรากำหนดไว้นี่ก็จะ ก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้นะครับ เราก็จะไม่ขาดไปทีเดียวนะครับ เพราะว่า ถ้าขาดไปทีเดียวเนี่ย ตอนรอบสุดท้ายเนี่ย ชิ้นงานอาจจะ ฉีกได้นะครับ ครับก็ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่ง หนึ่งขั้นตอนนะครับ ต่อมาเราจะทำร่องสล็อตเอาไว้ ใส่ cable tie นะครับ เพราะว่าเราต้องรัด ในส่วนของสายไฟเนี่ยกับ cable tie ตอนที่ ตรงปลายปลั๊กพ่วงเนี่ย คือเวลาเราดึงเนี่ย ถ้าเราไม่ล็อกไว้เนี่ย มันก็อาจจะหลุด สายไฟอาจจะหลุดได้นะครับ ก็คือ แต่ว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ทำสล็อตเลยเนี่ย เวลาเราวางกับพื้นเนี่ย มันก็ จะ ไม่สนิทนะครับ เพราะนั้นเราเราจะเราจะกัดร่องสล็อต สักน้อยๆอันหนึ่ง ก็มาที่ สอง ดี ก่อน ตอนนี้ผมจะเขียนตรงกลางเลยนะครับ แต่ว่าตอนวางชิ้นงานเนี่ย เดี๋ยวจะล่นเอานะครับ แต่เขียนไว้ตรงกลางๆ เพราะว่าเวลาจัดตำแหน่งมันจะจัดง่าย ก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ สี่เหลี่ยม ก็ไปกำหนด ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ ตำแหน่งตรงกลาง เสร็จแล้วก็มากำหนดขนาด ตรงนี้ผมให้ เป็น สามสิบ แล้วขนาด ให้เป็นหกครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว กด apply กด close ไป ต่อมาก็มาสร้าง วงกลมครับ เราจะเจาะรูให้มันทะลุไปสองฝั่ง แล้วก็ใช้คำสั่ง circle นะครับ แล้วก็ เอาลาก cursor มาวางตรงตำแหน่ง นะครับ เราสร้างสองอันนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราโค้ดไปก่อนก็ได้ครับ นะพอสเก็ตเสร็จแล้วเราค่อยมา กำหนด ตำแหน่งให้มันนะครับ อันนี้ ตรง transfer object เนี่ยนะครับ เรา สามารถคลิกเข้าไปเพื่อขยับมันได้นะ ฝั่งนี้เป็นลบสิบสอง อ่า พอตกลงแล้วก็โค้ดไป ฝั่งนี้ก็จะเป็น สิบสองเหมือนกัน แต่เป็นบวก โค้ดไป ครับตอนนี้ก็จะได้ รูปร่างที่จะสเก็ตเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะใช้คำสั่ง toolpath นะครับ แล้วก็เลือก ชิ้นงานที่จะ ทำ pocket นะครับ ก็คือขุดหลุม ในที่นี้ใช้คำสั่ง pocket จะลึกไปแค่ สอง มิล ครับ เอาแค่ แล้วก็ดอก ดอกถ้า เราไม่ ถ้าก่อนหน้านี้เซตอะไรไว้เนี่ย เขาจะจำค่าไว้นะครับ เราก็ edit เข้าไปดู แล้วเราอาจจะเอาค่าเดิมเลยก็ได้นะครับ ผ่านไปแล้วก็ไป calculate ถ้าชื่อเราไม่เปลี่ยนชื่อ toolpath เราก็ calculate ไปเลย ก็จะเป็น pocket หนึ่ง อ่า เราก็จะได้ pocket หนึ่ง ลอง play ดูนะครับ นี่ครับ ได้แล้ว pocket หนึ่ง ลองสล็อต แล้วก็จะเจาะรูด้านข้างอีกสองรูนะครับ ก็ ไปที่ คำสั่ง drilling นะคลิกเข้าไป กลับมาที่ สอง ดี นิดนึงครับ มาเลือก ถ้าจะเลือกสองอันเราต้องกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกอีกอันหนึ่ง drilling ลึกลงไปสิบเลย นะครับ tool เราเราต้องใช้ tool ตัวเดิมนะครับ หก มิล edit ดูนิดนึงว่า condition เดิมไหม ถ้า condition เดิมเราก็ตกลงไป เสร็จแล้ว ถ้าให้ง่ายเลยตัวนี้ เราเซตตามเขาตามโปรแกรมที่เขา default มาเลยก็ได้ แล้วก็กด calculate ไป ลอง play ดู นะครับ ปรับช้าปรับเร็วดูตรงนี้นะครับ ลองปรับให้ช้าดูเพื่อดูว่า tool เขาทำงานยังไง ลองกด play อ่า ก็จะเป็นรูแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับ ขั้นตอนในการ ทำโปรแกรม นะเสร็จแล้วก็ เซฟออกไป นะครับ เซฟในที่นี้ คือผมจะตัดขอบนี้ไปก่อน แล้วก็มาล่องสล็อตที่หลังก็จะเป็น จะแยกเป็นสองโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแรกเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของโปรไฟล์ที่หนึ่งก่อน อันนี้ผมจะไปตัด ตรงนี้มาก่อน แล้วก็เซฟโปรไฟล์ที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราทำอีกโปรแกรมหนึ่งตอนที่สล็อตเราก็ เรายกเลิกอันที่หนึ่งออกไปนะครับ เรามาเลือกอันที่สอง กับ Pocket กับ Drilling นะครับสองอัน เราก็เซฟ เป็น Pocket หนึ่งเราก็เซฟไป ก็จะได้ประมาณนี้ ในส่วนของ บล็อกลอยเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีแต่สีขาว ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำเป็นสีดำออกมา ก็ดีนะครับ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเวลา เราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันก็จะออกเหลืองๆ ซึ่งในที่นี้ ก็จะเป็นของใหม่ ในการทดสอบในส่วนของการไวริ่งว่าจะลัดวงจรหรือไม่เนี่ยในที่นี้จะใช้ ตัว buzzer ในการทดสอบ ก่อนที่จะเสียบเป็นไฟจริงๆเข้ามา แล้วก็ในส่วนของ สายไฟก็เป็นสายไฟเก่านะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้สายไฟใหม่ จากปลั๊กพ่วงอันเก่าๆที่เคยซื้อมาแล้วมันเสียไป หลังจากที่เราได้ตรวจสอบในเรื่องของการ ต่อสายไฟไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าไม่มีปัญหาเรื่องช็อต เราถึงจะมาประกอบในส่วนของ ฝาเข้าไป ในส่วนของจุดฝานั้นเนี่ยก็จะเป็นของที่เคยใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กนั้นนะก็จะมี ทั้งแบบที่มีกาวแล้วก็แบบ ที่ไม่มีกาวนะครับก็ แต่ในที่นี้เวลาไวริ่งเนี่ยไม่ได้ต่อสายกาว ซึ่งในที่เนี้ยใช้แบบมีกาวแล้วก็ไม่มีกาวร่วมกัน มาถึงจุดนี้แล้วเราจะได้ ปลั๊กพ่วงไว้ใช้งานเพิ่มอีกหนึ่งอัน โดยใช้พาร์ทบูท เป็น ชิ้นส่วนในการประกอบ ก็จะได้ความสวยงามแล้วก็น้ำหนักที่เบาขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ยาวนาน ก็คงจะประมาณนี้